สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ POSHTOOL นะครับ วันนี้แล้วก็มาส่งลิฟต์นะครับอันนี้เป็นคานล่างนะครับห้าตันนะครับ วันนี้แล้วก็มาส่งที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอำเภอถลางนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง test การใช้งานให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ครับอู่ลูกค้า เพิ่งทำใหม่นะครับ วันนี้ก็จัดสองตัวครับคุณลูกค้า นี่ครับโอ้ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ดูแขนดู การวางคัสซีนะครับ มีของรถนะครับ นะครับความสูงก็ยกได้เกือบสุดเลยนะครับ มีนั่งล็อกเรียบร้อยนะครับ ช่างก็ตรวจครับ มอเตอร์ลิฟต์นะครับนี่ครับไฟ กระบอกนะครับ ถ้านั่งล็อกนะครับกระบอกจะขยับได้ ซีลจะไม่ ทำงานหนักนะครับ นี่นะครับ ต้องนั่งล็อกทุกครั้งนะครับก่อนการใช้งานนะครับ นี่ครับแขนเทาหนาครับ นี่ครับ แขนหนาครับอกหนาครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อบริษัท POSHTOOL ได้นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ เป็นถังรองถ่ายน้ำมันนะครับ พอดนะครับ สนใจก็ติดต่อบริษัท POSHTOOL ได้แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์มือโยกนะครับ ขาสั่นแล้วก็ แท่นนะครับกดสปริงโชคนะครับ นี่ครับชั้นวาง ก็มีนะครับ ครับ แกะให้ดูนะครับชุดนี้ ครบนะครับ ปากเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ นี่นะครับ เบอร์อะไรอะไรก็มีครบนะครับ นี่นะครับ ครบชุดนะครับ สนใจก็ ติดต่อบริษัท POSHTOOL ได้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็สอนการใช้งานฟรีติดตั้งฟรีนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ติดต่อบริษัท POSHTOOL ได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ